ไมค์พาเปรี้ยง รวมตำนานนางเอกรับบทเป็นนางร้อง ละครเพลงเป็นอีกหนึ่งผลงานที่หลายสถานีนำมามอบความสนุกให้กับคนดู และหากเพลงดังติดหูปุ๊บ ละครเรื่องนั้นจะเป็นที่พูดถึง ซึ่งมีนางเอกหลายๆคนที่ต้องพลิกบทบาทมาเป็นนางร้อง ปรากฏว่าดังเปรียงปราง วันนี้คัดมาห้าสาว มีใครกันบ้างตามไปดูพร้อมกันค่ะเริ่มต้นที่คนแรกนางเอกสาวมากฝีมือ เบนซ์พรชิตา ในละครสะใภ้ไร้ศักดินา ดันเพลงโดเรมี กินจุ๊บจิ๊บ ดังระเบิดระเบ้อทั่วบ้านทั่วเมือง คนต่อมายกให้แบบไม่ค้านสายตา จอยศิริลักษณ์ กับละครสาวน้อยคาเฟ่ ทำเอาเพลงมามะมาเลยติดหูแบบสุดๆ อีกหนึ่งสาวนางเอกตัวแม่ชมพู่อารยาในละครหมอลำซัมเมอร์ แจ้งเกิดไปแบบเต็มๆกับเพลง Hello Hello My Darling ส่วนเธอคนนี้ก็เปลี่ยงไม่แพ้กัน แพนเค้กเขมนิจ กับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญทั้งร้องทั้งเต้นในละคร เพลงรักข้ามภพกับเพลงท้องนาอินคอนเสิร์ต ปิดท้ายพิ้งกี้สาวิกากับละครสาวน้อยร้อยล้าน กับท่อนฮิตจักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะ เจอแบบนี้จักรจี้ไหมคะ ใครที่ร้องได้จำกันได้บอกเลยว่าคุณไม่ธรรมดานะคะ เพราะถือว่าพวกเราโตมาพร้อมกันจ้า